อันนี้อันบารุษนะครับผมจ้องมาแล้วครับ อาบัตพาไป
ผมนี่แข็งมาก
สิ่ง
ว่าไปเที่ยวมาหลี
เลยครับ มาเที่ยวฮาเล
ไปเที่ยวมาหลี
โอ้ยยกล้อ
อันนี้คนจอดครับ
อันไปอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวรอนะ
คน เสื้อสีส้มคนจอดครับคนจอดคนจอด
จอดขับรถครับ
ก็เหมือนเดียว
เขาหมูเดียวก็เขาบอกขึ้นแล้วนะ
อันนี้โกต้อยนะครับโกต้อย โกต้อยกินข้าวมันร้อยลาบเลยโกต้อยโกต้อย
แล้วก็ต่อยไฟเลี้ยวครับ ก็ต่อยไฟเลี้ยววงหักไปแล้วอุดหักเลยครับ
โอ้ย
วงหักไปแล้วครับอุดหักเลยนะครับ
อันนี้เสื้อสีส้มนี่คนบ้าครับ
จอด
ก็ไป
เสื้อสีส้ม
ลุง อันไปยังลุงไป
ชนก็ต่อยนะชนก็ต่อย ต่อยเลย
อันนี้ไออันบารุครับอันนี้ชาลามัดดาตัง ใส่เสื้อสีเขียวสุรา40ดีกรี ใครบอกมึงอ่ะ
ถึงไหนแล้วว่าเรา
บอกว่า บอกว่า
มันหยอกเราลั่งไม่ได้แต่นั้น
อ้าว
อันนั้นมันนั่งไง ไปนั่งนะ เออกินยับไป
เรา
ได้ยกโลด้วยเดียว กินยับไปเลย
จอทำดอมึงอะไรอะเนี่ย
ยับไปเลยกิมโด กิน
ยกล้อนะ
มายกโลลังนะ
มันจะยกล้อนะอะไรก็โอ้ยยกแล้ว
มันไม่บ้าโตตรงตัวเดียวโง่ อย่าเอาอย่าเอา
โอ้โหเรือผีดวิ่งบนบก
โกลุดลู เดี๋ยวก็
โซขาดแล้ว
ดูกันนะ
ลุด
โซ่หลุด
ไม่ไป ไม่ไปแล้วเลยไป
กูกับนี่โซลุดกับโซลุดโซลุด กำลังโตอยู่นะรถเทปก็รถเทปแบบใหม่ครับ
กำลังก็
รถเทปแปลว่า
รถเทปใช่ไหมครับ
ได้
อะไรตุโยน
จนเลยจนเลย
อันนี้ไม่รู้ใครครับ อันนี้ไม่รู้ใคร
โอ้
ขาเบี้ยวก็ไอ้ขาเบี้ยว
ย
อันนั้นก็แพะครับแพะตัวแพะ
หน้าที่จีบเนาะรู้รุ่น
เออ
ไอ้วันนั้นจะมือกูเดียว
อันนี้อาบัตนะครับ
จับไปจับไปเตอร์
อาบัตคนบ้า
วันวันจะเราวันนี้ไม่อยากรู้รุ่น
ปูหนูเน้นแล้วก็รันอันนี่
เออก็รอ
ลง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 ไปได้ต่อแล้วลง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 
เออ ไปไม่ได้ไม่หรอก
โลกาเป็นหรอ
ย้อยนี่ พอมันลุดมากับมึงอะไร
ซิ่งเลยซิ่งเลยไม่ต้องกลัว
พออันมันก็ลุดมา
กลับไปได้
หมอ
เย็ดแม่กูเปียกมันแล้ว
เจ็ดแม่ ขาดเองครับ แมวแมวไม่ออกให้แล้ว
โอ้ย
แม่ไม่ออกให้ครับ แมวต้นจานนะครับเดี๋ยวไม่ตาย
กำลังจะ แข็งแข็งแข็ง
แข็งครับแข็ง
ต้องขับเดียวครับ
ดูครับมือเกิดมาแล้วครับต่อโซ่ไปเดียว
ออกตัวได้ก็ยา
ต่อโซ่ได้โซ่
อย่ามา
เอามาต่อโซ่ได้โซ่ไปเดียวครับ
ต่อสู้เลยสู้
เดี๋ยวโรลังเลยเดี๋ยว
เอาว่าจกโลน่าแล้ว
ไม่หันขับแรงแล้วนะครับมือเกิดมาแล้ว
โอ้เสื้อเลยละโอ้เสื้อเลยโอ้เสื้อละโอ้เสื้อละ
กลัวโซ่หลุดครับ ตอนเดียวอาวัตต้องต่อโซ่ได้โซ่แล้ว
โอ้ย
งูเลื้อยเลยนี่งูเลื้อยเลย งูเลื้อยครับถ้างูเลื้อยไปเดียวครับ บ้านผีสิงครับน่ากลัวกับตายครับบ้านผีสิง
เรียกว่าบอล
ไม่ได้ใจมั้ง
อนุช้างอ้วนนะครับช้างอ้วนเดินเดินกำลังเดินอยู่ เสื้อสีแดงเสื้อสีแดง
โลก